เคล็ดลับสู่ความสำเร็จผมว่ามันไม่มี คือเราทำเริ่มธุรกิจเนี่ยเรารู้ลึกรู้จริงเนี่ยแปลว่าเรามีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญ หรือความสนใจกับสิ่งหนึ่งนะครับแล้วเราเอาจริงกับมัน คือเราอย่าไปเห็นว่าเอ้ยคนอื่นเขาทำอย่างนั้นมันดีนะเราอยากทำตามบ้างเพราะว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นมันผิดแล้ว ซึ่งมันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันส่วนใหญ่จะไม่สำเร็จ เพราะว่าทุกธุรกิจสามารถสำเร็จได้ ครับผมฤทธิ์ คิ้วคชา ปัจจุบันตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทซาฟารีเวิลด์จำกัดมหาชน เคล็ดลับสู่ความสำเร็จผมว่ามันไม่มี ผมเองก็ไม่ได้ตามหา และผมก็ไม่อยากให้ผู้ชมตามหาว่ามันอาจจะมีเคล็ดลับ หรือมันจะมีกุญแจอะไรนึงที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ คือเราทำเริ่มธุรกิจเนี่ยเรารู้ลึกรู้จริงเนี่ยแปลว่าเรามีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญนะครับแล้วเราเอาจริงกับมัน คือเราอย่าไปเห็นว่าเอ้ยคนอื่นเขาทำอย่างนั้นมันดีนะเราอยากทำตามบ้างผมว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นมันผิดแล้ว เพราะว่าทุกธุรกิจสามารถสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าธุรกิจนี้เราอยากทำแล้วเรามีความสามารถเราจะเป็น the first หรือ the best ในธุรกิจนั้นเนี่ยทุกธุรกิจมันมีโอกาสที่สำเร็จผมเชื่ออย่างนั้น ทุกวันนี้ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็มาทำธุรกิจของครอบครัวที่ซาฟารีเวิลด์เนี่ยก็มาประมาณ 17 ปี ผมก็ยังรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเขาบอกว่า the more you know, the more you know you don't ก็คือคุณยิ่งรู้เท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้ว่าคุณไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า แล้วก็คนเก่งกว่าเรามีเยอะงั้นเราทำธุรกิจหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีหลายเส้นทางสู่ความสำเร็จได้นะแต่ละคนมีแนวทางการทำงานไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเตรียมใจก่อนว่าเรา กล้าคิดกล้าทำนะครับ แล้วก็เรียนรู้กับมันใช่ผมว่าอันนี้สำคัญ คือส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่ามันมาธุรกิจที่มันสำเร็จมาจากแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่า 10% inspiration 90% perspiration ก็คือหยาดเหงื่อ เพราะฉะนั้นมันต้องสู้นะครับไอเดียดีๆธุรกิจเนี่ยไอเดียเจ๋งๆผมว่าคนรุ่นใหม่มีเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย 90%นะครับก็คือจะต้องเตรียมพร้อมที่จะสู้กับมัน แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็แก้ไขด้วยสติปัญญา แล้วก็ความมานะ ซาฟารีเวิลด์น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีตรงนี้ เพราะว่าของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับ ลงทุนกี่พันล้านมาเนี่ย ทุกวันนี้ผมก็ไม่ถือว่าเราสำเร็จในแง่ของธุรกิจที่จะกำไรมหาศาลอะไรขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็ยังต้องฟันฝ่าอุปสรรคอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว ที่นี่เราเคยนับกันนะว่าเรา 35 ปีของธุรกิจซาฟารีเวิลด์อันนี้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนี่ยเราเจอวิกฤตมาประมาณ 30 ครั้ง 3 ปีดี 4 ปีไข้เพราะว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมัน sensitive มาก ทุกอย่างอ่ะมันมีผลกระทบต่อธุรกิจหมด แต่โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวจนเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องปกติว่ามีช่วงที่ธุรกิจเป็นขาขึ้นแล้วก็มีขาลงเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เราเกิดโควิดถึงแม้ว่าโควิดแน่นอน เป็นช่วงที่ สาหัสที่สุดในประวัติศาสตร์ผมว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจเราก็คงกับนักธุรกิจทุกคนเหมือนกันแต่อย่างน้อยที่สุดที่เราผ่านอุปสรรคมาเยอะเนี่ยผ่านวิกฤตมาเยอะเนี่ยมันทำให้เราเตรียมพร้อมที่จะตั้งสติแล้วก็พอจะมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเพราะถ้าเจอครั้งแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่รอด ผมว่าธุรกิจจะไปต่อหรือจะพอแค่เนี่ยมันอยู่ที่ใจผมว่าผมเองหรือไม่มีใครคนหนึ่งที่จะบอกกับท่านผู้ชมได้ว่านะครับธุรกิจของคุณจะต้องไปต่อหรือจะอยู่แค่นี้เพราะว่ามีหลายนักธุรกิจนะครับที่สำเร็จ จากการที่หยุดพอแค่นี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็มีหรือเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าทำมา 10-20 ปีแล้วก็เพิ่งสำเร็จทำมา 30-40 ปีเพิ่งสำเร็จก็มีแต่สิ่งที่เรามีความตั้งใจเนี่ยคือเรารู้ว่าธุรกิจเนี่ยอย่างแรกเรารักคือธุรกิจโดยเฉพาะอย่างซาฟารีเวิลด์เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีว่าถ้าใจไม่รักนี่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกอาจจะต้องถามตัวเองว่าเรารักงานที่เราทำอยู่หรือเปล่าหรือจริงๆเราก็ไม่ได้มี passion กับมันแล้วถ้าอย่างนั้นไปต่อลำบากบางครั้งเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะดีนะใช่ผมคิดว่าเจ้าของธุรกิจแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองแต่สิ่งหนึ่งเลยคือ ถ้าเรายังคิดที่จะสู้ความล้มเหลวมันไม่มีเพราะความล้มเหลวคือเมื่อเราหยุดอันนั้นแหละถึงจะล้มเหลวถ้าตราบใดเรายังสู้อยู่เนี่ยไม่ล้มเหลว